พาชิมร้านเด็ดริมถนนภูเก็ตเมนูอาหารใต้รสเด็ดรางวัลมิชลินไกด์ชื่อด้วยรสชาติจัดจ้านคู่ภูเก็ตมาถึง
เม ขึ้น อยู่
สามสิบ ปีแล้วนะครับครัวเป็นคนพังงาทำอาหารรสชาติเข้มข้นทานกี่ครั้งรสมือก็ไม่เคยตกเลยร้านโกตีหลังคาสังกะสีเกตป้ายสีแดงเขียวแบบนี้
แม่ ไป ชื่อ สัง
ตั้งอยู่บนถนนเยาวราชเยื้องกับทางเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตสั่งเป็นเมนูกับข้าวหรืออาหารตามสั่งก็ได้นะครับรสชาติจัดจ้านที่สำคัญราคาไม่แรงเลยสามเมนูแนะนำที่ต้องสั่งด้วยกุ้งผัดกะปิสตอจะใช้กุ้งตัวใหญ่สดเด้งด้วยกะปิจากเคยใต้แท้ๆกะปิที่ผัดแล้วหอมแต่ไม่เค็มมากจานนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเองนะต่อด้วยแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวข้นสมกับเป็นแกงส้มทางใต้ร้อนเปรี้ยวนำเค็มหวานนิดๆเนื้อปลากระพงชิ้นโตชามนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองเมนูที่ต้องสั่งเลยนะครับห้ามพลาดแกงส้มรสจัดจ้านแบบนี้ต้องทานคู่กับหมูคั่วเกลือเมนูทางใต้ที่ใช้หมูสามชั้นหมักให้ถึงเนื้อทอดร้อนๆผิวนอกกรุบกรอบแต่ไม่แข็งมากสามเมนูนี้เข้มข้นจัดจ้านลงตัวทานคู่กับโค้กซีโร่ไม่มีน้ำตาลเพิ่มรสชาติฟินขึ้นไปอีกแล้วสดชื่นถึงใจมากๆและในภูเก็ตยังมีร้านอร่อยอีกมากมายมองหาป้ายโค้กฟู้ดมาร์กแบบนี้แล้วจะเจอแต่ร้านอร่อยตามรอยกันได้เลย
ยึก จะ รถ มาดู เริ่ม เขา ผัด เป็น ครับ เข้ม เผ็ด ใส่ เป็น เป็น ทั้ง ยิ่ง จะ ดื่ม ให้ สแกน